ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับพบกับรายการ ซันเดย์ ครัวบ้านๆนะครับ ก็จะมาฉลองนะครับ หนึ่งพัน Subscriber นะครับ มาร่วมยินดีกับผมด้วยกันนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับก็เป็นเมนูพิเศษเช่นเคยนะครับ นี่ครับ นี่ สั่งตรงนะครับจาก Lazada <laughs> เมนูอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ อี พี ที่แล้วนะครับผมฉลอง ห้าร้อย Subscriber นะครับเป็นมาม่าเผ็ดนะครับ เขาเรียกมาม่าเผ็ดคูณ หนึ่งพัน เม็ด สองพัน เม็ดเนี่ยนะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับทุกคน นี่ครับ นี่เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม นี่ครับมันคือ มาม่าเผ็ดมาเลเซียนะครับตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับ เห็นเซเลบนะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังหลายคนนะครับทานกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำนะครับแล้วก็ทานให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่ามันเผ็ดอย่างที่เขาร่ำลือกันหรือเปล่าเขาบอกว่าเผ็ดมากกว่าตัว มาม่าเผ็ด ของเกาหลีนะครับ ที่สุดเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาลองชิมกัน ว่าผมจะกินได้มากแค่ไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่ น้ำเก๊กฮวยนะครับ ฉลอง หนึ่งพัน ซับนะครับ นิดนึงนะครับ อร่อยมากนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนการทำเลยครับ ครับเราก็จะ ลงมือนะครับลวกเส้นนะครับ ผมจะทำเป็นฉบับ ตามต้นฉบับเลยนะครับแห้งนะครับ แกะก่อนเลย วันนี้จะกินสักสองคัพพอนะครับ อีกคัพหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้ แกล้งคนนะครับ สองคัพพอ ปกติแล้วผม เป็นคนไม่ค่อยชอบกินเผ็ดนะครับ มาดูว่าอันนี้ผมจะทนได้ไหมนะครับ แกะยากจริง โอ้ตรงนี้ เขารับประกันว่าเป็นของแท้นะครับ หาสั่งซื้อได้ที่ Lazada นะครับ โอ้ขาดนะครับ สั่งซื้อง่ายครับเดี๋ยวนี้ มันมีร้านรับประกันนะครับว่าเป็นของแท้นะครับ ของแท้จากมาเลเซีย ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับทุกคนกว่าจะได้ แช่เครื่องปรุงไว้ก่อน เดี๋ยวเอาเส้นลงไปลวกก่อนนะครับ ตั้งน้ำร้อนให้ร้อนนะครับ ก็เอาเส้นลงไปเลยนะครับ โอ้ เส้นดำมากเลยครับทุกคน ดำเมี่ยมเลย หมดกล่องข้างในเขาโคตรดีเลยตัว ดูดิ ดูทุกคน กล่องมันเป็นกล่องแบบพลาสติกดีมากนะครับ เดี๋ยวเราจะลวกเส้นให้มัน นุ่มนะครับ ทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งนาทีก่อนครับ ระหว่างนี้ก็ ดื่มน้ำแก้คอยรอไปก่อนนะครับ ครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ติดตามช่อง Sunday Official นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้าไปคอมเมนต์กันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีคลิปให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ จริงๆผม จะฉลองตั้งนานแล้วนะครับพันซับได้มาเป็นเวลานานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปก็จะเป็น ห้าพันซับนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับ ระหว่างนี้ก็รอนะครับรอมาม่าเรา สุกก่อนนะครับ นี่ เรียวๆครับไม่มีอะไรมากนะครับ โอ้โหเส้นเขาเหนียวมากเลยครับทุกคน ปิดไปก่อน กลับด้านแล้ว น้ำไม่เยอะ โอ้โหน้ำดำมาก <laughs> มันก็ไม่เยอะนะครับสองครับนิดเดียวเอง หรือผมจะเอาไปต้มอีกสักครับดี กลัวกินไม่หมดนะครับ อะไรเนี่ย เส้นดำเมี่ยมเลย ก็เข้าใจทำนะครับ กบเกลื่อน สีพริก โดยใช้เส้นสีดำ เส้นค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับผมดูแล้ว นี่ได้ประมาณนี้นะครับ มาดูใกล้ๆครับ โอ้เยอะเหมือนกันนะครับ ดูในคลิปเหมือนอาจจะน้อยนะครับ สองครับก็เยอะนะครับ โอเคผมจะเอาลงจานเลยนะครับ นี่โอ้โห ผมว่าพอแล้ว แค่นี้ผมก็ <laughs> ผมก็กลัวสีมันแล้ว สีมันน่ากลัวมาก เดี๋ยวจะทำการ ปรุงเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่เครื่องปรุงนะครับ ใส่เลย อื้อหือ กลิ่นมันออกเลย กลิ่นมันออกเลยแบบเหมือนเผ็ดเลยอะ หนึ่งซองนะครับ เต็มที่นะครับ สองซอง กินได้เลยอะ จะไหวไหมเนี่ย อ่ะให้หมดนะครับ โอเคนะครับ สองซองนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปทานให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่า รสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะทนความเผ็ดของ มาม่ามาเลเซียได้หรือเปล่านะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ นะครับ ก็ ถึงเวลากินแล้วนะครับ โอ้ย มันคือเป็นตาเผ็ดแท้ เดี๋ยวเราจะ คลุกให้มันเข้าก่อนนะครับ กลิ่นมันแรงมากครับทุกคน กลิ่นมันเอาเรื่องมาก ก่อนที่เราจะ ลุยเจ้ามาม่ามาเลเซียกันนะครับ ขอดื่มน้ำเก๊กฮวยสักเล็กน้อยก่อนครับ อ่า สดชื่นนะครับ มา ลุยกันครับ คำแรกครับ มาร่วม ฉลอง หนึ่งพัน ซับไปด้วยกันนะครับ มาม่าเผ็ดมาเลเซียครับ ลุยครับ อื้อหือ โอ้โห มาแล้วฮะปาเกเริ่มแตกแล้ว คำแรกรู้เรื่องเลย โอ้โห พริกหวานครับ อื้อหือ มันอร่อยนะครับ มันเผ็ดจริงครับทุกคน เผ็ดมาก ลุยครับคำที่สองครับ น้ำตาครับ น้องๆหนูๆ ดูได้แต่อย่าทำตามครับ มันเผ็ดจริงๆฮะมันเผ็ดอย่างที่เขาล่ำลือจริง ลุยต่อครับ ผมคิดว่าถ้าใครกินเผ็ดได้น่าจะชอบครับ รสชาติมันกลมกล่อมมาก ลมออกหูแล้ว อ๋อ จะหมดไหมเนี่ย ทุกคนครับ อ๋อ ไม่ไหวฮะ อือหือ มาเกณฑ์แตกเรียบร้อย น้ำตามาแล้ว ตอนนี้ เพดานนะครับเพดานนี้พังหมดแล้ว สุดยอด นี่ของจริงฮะ เผ็ดมาก ไม่ไหวครับ ไปต่อไม่ไหว น้ำตาแตกเลยทุกคน โอ้โหเผ็ดมาก ยิ่งเจอความเย็นยิ่งหนักเลย ไม่ไหวครับทุกคน ผมยอมแพ้ฮะ เดี๋ยว คลิปหน้าผมมาแก้ตัวใหม่ โอ้โห ดูดิ น่าจะเหลือประมาณห่อหน่อยๆเลยอะ อืม อ๋อ เผ็ดจริงเผ็ดมากๆน้ำลายแตกเลยอะ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ แพ้นะครับยอมแพ้ไม่หมดนะครับ เออมาห่อเดียว เผ็ดจริงไม่ได้อิงนิยาย สุดยอด น้ำอ้อยนะครับ โอ้ย ไอ้น้ำตาแตกเลย โอ้โหน้ำตาแตกจริงทุกคน ดู อ๋อ ไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมแก้ตัวใหม่ บ๊ายบายครับ